ไปไหนคะวันนี้
ไปตัดผักสลัดที่ปลูกเอง โดยใช้ปุ๋ยทำเองใช้เอง กินเอง แล้วก็แบ่งปันแล้วก็อาจจะขายเท่านั้นแหละ มายิบซีมา
ค่ะ เอาไปกลับด้วย ทั้งผักชีทั้งต้นหอม น้องยิปซีมานี่เร็ว มา
มาเร็วลูกมา
ว้าว ผักโตแล้วนะคะ
มันก็โตโตมากแล้วแหละ ตอนนั้นตัดไปสี่ต้นได้กะละมังนึง
ตัดไปสี่ต้นนะคะ จะบอกให้เอาไปทำยำสลัดได้กะละมังใหญ่หนึ่งเลยค่ะ
อันนี้อยากจะเอาฝั่งไหน
วันนี้จะทำเมนูแป๊ะซะจ้ะ โอ้ย เด็กงอนมาแม่
งอนเรื่องอะไร นี่เลย สวยๆ จริงๆ ตัดผักต้องตัดตอนเช้าๆ แบบนี้แหละครับ ถูกแล้ว เพราะว่ายังไม่โดนแดดไม่โดนอะไรเงี้ย ความเรียกว่ากรอบมากเลยเป้ดูกรอบมาก คือเป็นสลัดที่กรอบมากๆนะอันนี้คือสลัดเขียวปกติ เอาไปเยอะไหมคนมาเยอะไหมไปเลยนะจริงๆมันเยอะมากนะ
เอามาเถอะ
แต่ว่าถ้าไม่พอมันตัดเพิ่มก็ได้นะแต่
เอามาสาม สามก็พอแล้ว
เอาไม่เอาทั้งแถวเลยบอก
ไม่ เอาอีกอันนึงก็พอแล้ว
กรอบมากเลย
คือแบบ เอาเลสไปด้วย
แล้วก็เอา อันนี้หอมป้อมเนาะ
หอมป้อม
ค่อยไปเอาอยู่อีกแปลงนึง เก็บทีละแปลง มันกรอบมากเลยเดียวจึ๊บจับจึ๊บจับเห็นไหม
เอาเลสสองพอ
ดูไปเลสไปสีเลย ชอบสีแดง
ไม่ใช่อะไรหรอกเพราะมันกินไม่หมด
โอ้โหมันใหญ่นะมันยังใหญ่ได้ไปอีก
คือเราจะเก็บได้กินเรื่อยๆ ไม่ใช่อะไรหรอกเสียผัก
ไม่เสียหรอกจ้ะเจ๊เดี๋ยวก็จะขุดๆมาปลูกอีกแปะอีก
ต้น
แปดต้น <laughs> แปดต้น <laughs> อันนี้คือแปดต้นครับเนอะเหลืออีกตั้งเยอะ อันนี้ก็จะเป็นมะเขือคางกบ เอาไปตำส้มตำอร่อยมาก เนี่ย
เราจะไปทำแกงอ่อมผัดเผ็ดพะแนง
แล้วก็ใส่กับส้มตำได้ไหมเนี่ย
ได้
เห็นว่าอร่อยมากนะเนี่ยไอ้ตำมันไม่ใช่ลูกเดียวดิรอบก่อนก็มาเก็บแล้วนะนี่เห็นไหมเนี่ยหายแล้วเอาแต่ลูกใหญ่ๆเนาะ
อืม
ลูกเล็กเราก็ไปกินวันหลัง เพราะว่ามันเป็นเครื่องเคียงประกอบไปเนี่ย ลูกสอง
น้ำพริกกะปิโอ้เมนูขึ้นมาเต็มหัวเลย
นัว
<laughs> เมนู
เริ่มเยอะแล้วด้วยเนี่ย เดี๋ยวนะ สามลูก ต้นเนี้ย มันมีหลายต้นอยู่เลย นี่ก็ปลูกไปเลย เก็บไปเลย ไปได้ห้าลูก ไปเก็บต่อ ต้นหอมเอาไหมอะ
ไม่เอาหรอก
ยังไม่ได้กินนะ ไม่ได้กินก็ไม่ต้องเก็บไป
เอามาเถอะ เอามากินกับแป๊ะซะนั่นแหละ
แล้วเอาเฉพาะตรงที่มันถี่ๆ กันอะ
เออ เอามา 20 บาท
20 บาทช่วงนี้ได้เยอะนะ
<laughs> เอามา 10 บาทพอนะ
แต่ผักออร์แกนิกอะ
กำหนึ่ง เอามากำหนึ่ง
คือไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีเลย มันน่าภูมิใจตรงนี้แหละ คือมันเป็นปุ๋ยคอกนะครับ น้ำหมักชีวภาพที่เราหมักเองตั้งแต่แรก แล้วก็มีอายุการหมักเดียว มันไม่ใช่ว่าหมักวันสองวันได้ คืออย่างน้อยต้อง 3 เดือน แล้วก็ดูแลรดน้ำ แต่ว่าพอเรามี เรียกว่าการเตรียมดินที่ดี แล้วก็ดูแลที่ดีอะครับ เราก็รดน้ำเฉยๆนะ ก็ไม่ได้แบบให้ปุ๋ยให้อะไรบ่อยนะ เพราะว่าเขาก็โตได้ทำธรรมชาติอะ
ดูสิ ใบใหญ่มากเลยอะ
จริงๆ แปลงโน้นอะปลูกก่อนนะ
อยากให้ได้กลิ่นมากเลยอะ
กลิ่นจะหอม เพราะมันเป็นหอมธรรมชาติอะนะ เนี่ย เพราะว่าอะไร มันถี่กันมากเนี่ย มันอาจจะเกิดเชื้อราได้ เพราะว่ามันแออัดเนาะ แล้วก็มาถอน แล้วก็ได้กินไปด้วย หรือจะขายก็ไม่ได้ว่า เอาอีกไหมอะ
ไม่ขายหรอก เต็มตลาดเลย
ใช่ไหม
ช่วงนี้
มันก็มีผักถูกผักแพงอะวะ
ใช่
แต่ว่าถ้าถามว่าคุณจะกินผักที่ใช้ยาฆ่าแมลงหรือปุ๋ยเคมีเนี่ย แล้วก็ผักที่แบบเป็นอินทรีย์แบบเนี้ย คนก็จะเลือกนะ ให้อันเนี้ยแพงกว่านิดนึง คนก็เลือกอันนี้ แต่อย่าแพงกว่ามากแล้วกัน เพราะว่าชีวิตจริงมันก็ลำบากกันทุกคน เอาแค่คนปลูกอยู่ได้นะครับ แล้วก็คนซื้อไม่ได้ถึงกับลำบากใจในการซื้อ ก็ถือว่าเป็นราคาที่ดีละ เอาอีกไหม โอ้ย เอาเยอะอยู่เลยเนาะ
ใช่ ไปกิน
เอาฝั่งนี้นะ เปลี่ยนฝั่งบ้าง เนี่ยตรงที่มันถี่ๆ ไอ้ต้นเล็กมันก็จะโตขึ้นมาอีก
พอแล้ว
เอาอีกไหม
พอแล้ว เยอะแล้วน่ะ
ใช่ไหม
ไม่ทันได้ดูเมื่อกี้
ก็นำไปล้างดิ ตัวนี้ ก็ผักสดวันนี้เนาะ
คนเก็บก็เก็บไป คนล้างก็ล้างไป
ดูครับ หลายคนก็บอกว่า อุ้ย อยากมาเจอแบบประสบการณ์แบบนี้ บรรยากาศแบบนี้เนาะ ก็ให้คิดซะว่าเหมือนผมไง เขา
มันอยู่บนดอยเลย ตอนนี้อากาศเหมือนอยู่บนดอยเลย
เขาจะบอกว่าบ้านหลังเขาเนาะ เขาอยู่ตรงนู้นเนาะ ไม่ใช่ครับ เขามาอยู่หน้าบ้านผมเอง ผมไม่ใช่คนบ้านหลังเขา ไป <laughs> มกแป๊กแล้วทุกวันเนี้ย
โอเค บ๊ายบายครับ